สูตรผัดไทย เจ้าของร้านผัดไทยตลาดนัดนะครับอันนี้ลูกเขามาเข้าค่ายลูกเสือ ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วก็ใส่อะไรครับ ใส่หอมอย่าลืมความพ่อค้านะครับอย่าลืมความพ่อค้านี่คือพ่อค้า ผัดไทยในเขตอำเภอนาตาลนะครับตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรใส่อะไร
รองเอามาข้างในค่ะ
เต้าหู้นะครับ
นะคะ
เต้าหู้แล้วใส่อะไรครับใส่อะไร โอ้ตัวนี้ท่าทางมากท่าทางมากเลย
โอ้
ตัวนี้นะครับใส่กุ้งแห้งนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรอะไรนะตับหวาน ตับหวาน ไม่รู้ก็ไม่รู้นะ
แล้วนะ
ลูกเจ้าของร้านผัดไทยนะครับลูกเจ้าของร้านผัดไทยนี่เป็นน้ำปรุงของทางร้านนะครับสูตรอร่อย สูตรนี่คือน้ำปรุงทางร้านนะครับโอ้น่ากินน่ารับประทานมากครับ น่ารับประทานมาก
ใช่ผัดไทยผมทำมาด้วยเงินทองนะครับทำไมคุณมีผักแบบนี้ครับ นี่ครับจากทำจากโรงงานผมนะครับโรงงานผมผลิตนะครับพวกนี้ โอ้โห โอ้โห
ยังไงผัดไทยอร่อยไหมผัดไทย อร่อยมากๆเลยเหรอ
เบิ้งโคตรเฮ็ดที่นี่
โอ้อร่อยมากๆผัดไทย
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online